กลับมานะครับยังอยู่กับรายการสนามข่าวท้องถิ่นติดตามข่าวกันอีกช่วงหนึ่งครับ
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ จังหวัดลพบุรีร่วมกับโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ร่วมขานรับนโยบายรัฐมนตรีศึกษา เพิ่มศักยภาพแก่นักเรียนสู่มหาวิทยาลัยในฝันค่ะ นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเปิดเผยว่าจังหวัดลพบุรีดำเนินการตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในโครงการเรียนดีมีความสุขจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนำสู่การปฏิบัติโดยได้รับความเมตตาจากพระธรรมวชิรสุนทรเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจ้าอาวาสวัดกวิสรารามราชวรวิหารและโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดโครงการจับมือกันไว้พิชิตทีแกต68สู่มหาวิทยาลัยในฝันเรียนดีมีความสุขเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anyway Anytime จับมือไว้แล้วไปด้วยกันโดยนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการจะได้มีความรู้ความเข้าใจและได้ฝึกทักษะมีประสบการณ์กับระบบการสอบคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษารูปแบบใหม่ TGAT รวมทั้งการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานเพื่อสู่ระบบการคัดเลือกกลางบุคคลเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นการสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาให้นักเรียนนักศึกษาทุกสังกัดทั่วประเทศได้มีความรู้ความเข้าใจและได้ฝึกทักษะประสบการณ์เกี่ยวกับระบบการสอบคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาด้วยรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ทั้งนี้โครงการจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 13 พฤศจิกายน 2567 ผ่านการถ่ายทอดสดที่โรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีค่ะ